เมื่อคุณต้องการจะเข้าสู่ระบบ ให้คุณไปที่เว็บไซต์ happywork.genosite.com จากนั้นกดเข้าสู่ระบบ กรอก username และ password ที่ได้จากทางทีมงาน กด Login เมื่อเข้ามาให้คุณตั้งชื่อบริษัทของคุณให้ถูกต้อง ใส่ที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของบริษัทของคุณ จากนั้นกด next ทางระบบจะมีแผนกเริ่มต้นมาให้ดังนี้ หากคุณต้องการเพิ่มแผนก ให้คุณไปกรอกชื่อแผนกที่คุณต้องการ จากนั้นกด Add ที่ปุ่มสีฟ้า โดยคุณสามารถกลับมาแก้ไขแผนกต่างๆ ได้อีกครั้งในภายหลัง เมื่อเสร็จแล้วกด next ตั้งค่าประเภทการลา โดยเริ่มต้นระบบจะมีการลามาให้ 3 ประเภท ลาป่วย ลากิจ และลาพักร้อน หากคุณต้องการตั้งค่าเพิ่มเติม ให้คุณเลือกรูปภาพที่สอดคล้องกับการลาของคุณ ใส่ชื่อประเภทการลา และจำนวนวันที่สามารถลาได้ กด Add ที่ปุ่มสีฟ้า เมื่อเสร็จแล้วกด next ตั้งค่าช่วงเวลาเข้าออกงาน โดยระบบจะมีเวลาเข้าออกงานเบื้องต้นมาให้อยู่แล้ว หากคุณต้องการตั้งค่าเพิ่มเติม คุณสามารถกรอกเวลาเข้าออกงานได้จากทางด้านบน แล้วกด Add ที่ปุ่มสีฟ้า เมื่อเสร็จแล้วกด next เพิ่ม User พนักงาน ให้คุณกรอกรหัสพนักงาน ชื่อนามสกุล อีเมล และตำแหน่งของพนักงานของคุณ จากนั้นเลือกแผนก ช่วงเวลาเข้าออกงาน เพศ กดติ๊กถูกเพื่อให้ระบบทำการส่งอีเมลยืนยันการสมัครไปให้พนักงานของคุณ โปรดจำไว้ว่ารหัสผ่านเมื่อเข้าใช้งานครั้งแรกคือ HappyWork กด Add ที่ปุ่มสีฟ้า เมื่อทำการตั้งค่าเสร็จสิ้นแล้ว กด Finish เพียงเท่านี้การตั้งค่าบริษัทเบื้องต้นของคุณก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ หากคุณต้องการตั้งค่าการอนุมัติแบบระดับขั้น ให้คุณไปที่ User Management แล้วเลือก Approval Level หากคุณต้องการตั้งค่ารายบุคคล ให้ไปที่ User กดเลือกแผนกและพนักงานที่คุณต้องการจะตั้งค่า จากนั้นกด Select ไปที่ประเภทคำขอที่คุณต้องการตั้งค่า แล้วให้คุณใส่จำนวนระดับขั้นที่คุณต้องการ แล้วเลือก Approval Condition All หากมีคนใดคนหนึ่งกดอนุมัติ การอนุมัติก็จะสำเร็จทันที Must คือผู้มีสิทธิอนุมัติต้องกดอนุมัติทั้งสองคนตามลำดับ จากนั้นให้เลือกคนที่คุณต้องการให้มีสิทธิอนุมัติตามลำดับ แล้วกด Save หากคุณต้องการให้การตั้งค่านี้ถูกเซตกับคำขอประเภทอื่นๆด้วย ให้กดติ๊กถูก แล้วกด Save หากคุณต้องการตั้งค่าแบบเป็นกลุ่ม ให้ไปที่ User Group ถ้าหากคุณยังไม่ได้สร้างกลุ่ม ให้ไปที่เมนู User Group ทางด้านซ้ายมือ กด Add ตั้งชื่อกลุ่ม ยกตัวอย่างเช่น New Employee หากต้องการดูรายชื่อ User แต่ละแผนก ให้เลือก Filter แต่ถ้าหากต้องการดูทั้งหมด ให้คุณข้ามไปเลือก User ที่คุณต้องการได้เลยครับ จากนั้นกด Save กลับไปที่เมนู Approval Level ทางด้านซ้ายมือ คลิกที่ User Group แล้วเลือก Group เลือกประเภทคำขอที่คุณต้องการตั้งค่าเช่นเคย ใส่จำนวนระดับขั้น เลือกเงื่อนไขการอนุมัติ แล้วเลือกผู้มีสิทธิ์อนุมัติ เช่นในกรณีนี้ผมให้เป็น HR และ CEO ตามลำดับ เพียงเท่านี้ User ทั้งหมดที่ถูกเลือกอยู่ในกลุ่มนั้นๆ ก็จะถูกตั้งค่าการอนุมัติแบบระดับขั้นเรียบร้อยครับ